สวัสดีครับ วันนี้ร้าน เอ ที อะไหล่แต่งครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใส่ ชุด คลัตช์หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ แผ่นเหล็กนะครับ ชุดหกขาหกรูนะครับ แล้วก็ชุดชามคลัตช์นะครับ แล้วก็ตัวขดคลัตช์ สปริงคลัตช์นะครับ แล้วก็ แผ่นคลัตช์นะครับ ชุดที่เราจะสาธิตวันนี้นะครับ ที่เราจะใส่กันก็คือ แผ่นคลัตช์หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ แล้วก็สปริงคลัตช์ ซี อาร์ จี นะครับ ใส่เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ชุดนี้ก็จะหนึบๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นสินค้าเบิกใหม่เบิกศูนย์แท้หมดนะครับ เพื่อ การใช้งานที่ยาวนานนะครับ ก็จะมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับอันดับแรกครับ ใส่แผ่นลงไปครับ ตามด้วยแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นคลัตช์นะครับ เราควร แช่น้ำมันทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้มัน บวมน้ำมันนะครับ เพื่อลดการ ครับ แล้วก็ อันดับต่อไปนะครับ ก็ เมื่อเราใส่แผ่นเหล็กแล้ว ก็ตามด้วยแผ่นคลัตช์นะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นเหล็ก แบบนี้นะครับ ตามด้วย แผ่นคลัตช์ แผ่นเหล็ก แผ่นคลัตช์นะครับ แล้วทำการจัดเรียงแผ่นคลัตช์นิดนึง แล้วการใส่ หกขาลงไปนะครับ ประกบมันจะมีล็อกอยู่นะครับสำหรับตัวหกขาต้องใส่ให้เข้าล็อกนะครับ ไม่งั้นมันจะ แผ่นคลัตช์มันจะลงไม่สนิทนะครับ พอเราทำการใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ทำการใส่เข้าไปในซุ้ม คลัตช์นะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็อันดับต่อมาก็ทำการใส่สปริงคลัตช์นะครับ อันนี้เป็นสปริงคลัตช์ ซี อาร์ จี นะครับ สีน้ำเงินนะครับ เราจะลง ช่องที่สามารถขันน็อตได้นะครับ ส่วนสีแดงก็คือช่องที่ไม่สามารถขันน็อตได้นะครับ ทำการใส่หกขาลงไปนะครับ ค่อยๆไข น็อตลงไปนะครับ ขันน็อตลงไป ค่อยๆไล่อย่าเพิ่งให้มันตึงไปแถบเดียวนะครับ ต้อง ค่อยๆไล่ให้มันลงไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าสปริงคลัตช์ มันแข็งนะครับ มันอาจจะทำให้ ตัวกด หักได้นะครับ แล้วเมื่อเราทำการขันด้วยประแจแล้วนะครับ แล้วก็ ทางที่ดีก็ควรมีประแจปอนนะครับ เพื่อจะได้ ให้มันแน่นเสมอกันนะครับ ไม่มีตัวใดตัวหนึ่ง ขันมากเกินไปนะครับ เราก็เช็คด้วยประแจปอนนะครับ โอเค อันนี้ก็จะ เป็นขั้นตอนการประกอบชุด แผ่นคลัตช์แล้วก็สปริงคลัตช์สำหรับ เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ถ้าเกิดว่า ชอบคลิปนี้แล้วคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระ ให้ความรู้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube sp อะไหล่แต่งไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ